Naruto irregular Hunter。
แต่ทำไม่ค่ะ พวกเราสองคนพยายามอย่างหนัก พวกเธอสองคนตอนนี้เธอฟังให้ดีการเป็น irregular Hunter ไม่ใช่แค่การเอาชนะศัตรูที่เห็นได้ชัดเท่านั้น ถ้าเธอสองคนไม่เข้าใจฉันก็ยอมให้พวกเธอสองคนเป็น irregular Hunter ไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันคิดว่าถูกต้องและต่อสู้กับคนที่ทำผิด นั่นจะไม่นำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริง มันรังแต่จะสร้างความแค้นใหม่ แต่ฉันทำตามหัวหน้าของคุณเท่านั้น ฉันทำในสิ่งที่คุณทำ แต่สิ่งที่ฉันทำมันผิดฉันใช้เวลานานเกินไปที่จะตระหนักถึงสิ่งนั้น การระบาดในภาคตะวันตก ฉันจะดูแลมันเอง ฉันจัดการเรื่องนี้ได้คุณนารูโตะ ฉันจะให้เธอเป็นฮันเตอร์ยัง เดี๋ยวก่อนริงโกซีรัน ทำไมคราวนี้นายไม่ปล่อยให้เขาสองคนทำตามที่เขาสองคนต้องการล่ะ ไม่ถ้าฉันไม่หยุดเขาสองคนตอนนี้เขาจะทำผิดแบบเดียวกับที่ฉันทำ นารูโตะคุง